สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สำนักสืบลับ ฤดูร้อนในปี 2010 เป็นวันที่ร้อนมาก คุณยายบางคนที่อาศัยอยู่คนเดียว แม้แต่ใต้หมอนนั้นยังซ่อนอาวุธมีคมไว้ ผู้สูงอายุกลุ่มนี้กลัวอะไรกันแน่ เพียงเพราะช่วงนี้ดูวุ่นวายหรือ ในละแวกนี้จู่ๆก็ได้ปรากฏคนคนหนึ่งที่จะปรากฏตัวเฉพาะยามค่ำคืน เลือกเข้าบ้านผู้สูงอายุโดยเฉพาะ หมู่บ้านเสียจาเป็นหมู่บ้านเล็กๆ คนหนุ่มสาวส่วนใหญ่จะออกไปทำงานนอกเมือง ก็จะเหลือเพียงแค่ผู้สูงอายุที่ยังอาศัยในหมู่บ้าน ในหมู่บ้านผู้สูงอายุเหล่านี้ อายุน้อยสุดก็ 60 กว่าปีแล้ว อายุมากสุดในหมู่ผู้สูงอายุนี้ 99 ปีแล้ว คุณย่าหยานเคยมีประสบการณ์ความยากลำบากมาก่อน แต่ก็เดินมาได้อย่างปลอดภัย แม้แต่เธอเองก็ยังไม่คิดไม่ฝันด้วยซ้ำ อายุยืนยาวจนถึง 99 ปี ในฤดูร้อนนี้สิ่งที่จะได้พบเจอมาทั้งชีวิตอาจเป็นสิ่งเลวร้ายที่ใหญ่ที่สุด ยามค่ำคืนของวันที่ 24 เดือนกรกฎาคม คุณย่าหยานได้นั่งเล่นรับลมเย็นตรงหน้าบ้าน ในยามค่ำคืน คุณย่าหยานยกนิ้วขึ้นนับวันเวลา หลานคนโตของเธอนั้นถึงเวลาที่จะต้องแต่งงานมีลูกแล้ว หากเธอยังอยู่ได้อีก2 ปีก็สามารถได้อุ้มเหลนแล้วแหละ เมื่อเธอนั้นได้เพ้อฝันถึงอดีตที่ได้ใช้ชีวิตมาทั้ง5รุ่นนั้น มีคนเดินมาพร้อมกับไฟฉายเคาะประตูทีละบ้าน พอมาถึงหน้าบ้านของคุณย่าหยานนั้น ได้มองไปที่กำแพงที่พังลงมา และได้พูดว่า คุณย่า คุณย่า ช่วงกลางคืนให้ระวังตัวด้วยนะ ต้องปิดประตูและล็อกกลอนให้แน่น ในหมู่บ้านนี้มีหลายหลังแล้วที่ถูกขโมยขึ้นบ้าน ถึงแม้คุณย่าหยานนั้นได้ตอบตกลงไปแล้ว แต่ในใจของเธอไม่คิดว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เธอนั้นใช้ชีวิตมาเกือบ100 ปีแล้ว ไม่ใช่ว่าจะไม่เคยเห็นขโมยสักหน่อย ขโมยส่วนใหญ่ก็เพราะว่าขาดเงิน แต่ที่บ้านของเธอนั้นไม่มีของมีค่าอะไรที่จะขโมยได้เลย เงินสดมีเพียงแค่7 หยวนเท่านั้นก็อยู่ในกระเป๋าเสื้อของเธอ ถ้าขโมยนั้นหาสิ่งของมีค่าอะไรไม่เจอก็จะจากไปเอง ในตอนกลางคืนหมู่บ้านเงียบสงบมากจนน่าประหลาดใจ เมื่อคุณย่าหยานได้ปิดประตูบ้านแล้วนั้นก็ได้หลับไป คนเรานั้นถ้าอายุมากแล้ว การหลับนอนนั้นมันช่างยากเหลือเกิน เพียงแค่มีลมพัดผ่านคุณย่า กลางดึกคุณย่าหยานก็ได้สะดุ้งตื่น เพราะข้างกายได้มีเสียงเอียดอาร์ต เธอได้ตั้งใจฟังแล้วถึงจะรู้ว่ามีเสียงประตูบ้านที่กำลังจะโดนเปิด มีคนกำลังจึงงัดประตูตรงประตูหน้าบ้านของเธอ ในใจของคุณย่าหยานนั้นตกใจเป็นอย่างมาก และเห็นว่านั่นเป็นผู้ชายคนหนึ่งได้เดินเข้ามา ค่อยๆค้นหาในกล่องและลิ้นชักภายในบ้าน คุณย่าหยานนั้นคิดได้ในทันทีว่าต้องเป็นขโมยอย่างแน่นอน เธอไม่กล้าส่งเสียง ค่อยๆกระพริบตาแล้วดู แล้วแสงจันทร์ค่อยๆสะท้อนให้เห็นหน้าขโมย คิดว่ารอจนถึงรุ่งเช้า ให้หัวหน้าหมู่บ้านช่วยแจ้งตำรวจให้มาช่วยจับขโมย แต่ว่ามันมืดเกินไปมองไม่เห็นอะไรเลย แค่ได้กลิ่นบนตัวของขโมยนั้นมีกลิ่นเหงื่อที่แรงมาก ยังผสมผสานกับกลิ่นเหล้าขาว ขโมยผู้นั้นไม่รู้ว่าค้นหาไปนานเท่าใด ในที่สุดก็ได้หยุดลง ในใจของคุณย่าหยานนั้นจึงได้สงบลง แน่นอนว่าหาไม่เจอสิ่งของมีค่า เดี๋ยวก็คงจากไปแล้ว ใครจะไปรู้ว่าขโมยนี้นั้นได้เริ่มค้นหาของมีค่ารอบสอง และเหมือนว่ามีความโมโห เขาเริ่มไม่เบามืออีกต่อไป และยังเปิดปิดอย่างไม่เกรงใจ คุณย่าหยานนั้นตกใจเป็นอย่างมาก นี่เจอกับฝูงโจรหรือ ห้ามให้ขโมยรู้เด็ดขาดว่าตัวเองนั้นได้นอนอยู่ เธอได้หลับตาลงอีกครั้ง ปล่อยให้ขโมยนั้นขนของไปก่อน แต่นั่นยิ่งทำให้หัวขโมยนั้นค้นและทำลายข้าวของจนพัง ค้นไปทั่วแล้ว แม้แต่เสื้อผ้าในตู้ก็ยังไม่ละเว้น คุณย่าหยานนั้นตกใจสุดขีด มือและเท้าชาไปหมด เริ่มรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง คุณย่าหยานได้กลั้นหายใจ ขโมยผู้นั้นในปากของเขาได้เริ่มบ่น แล้วโยนของที่ไม่มีค่านั้นกระจัดกระจายไปทั่ว คุณย่าหยานนั้นทั้งเกลียดและโมโห และอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจไปด้วย ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่แล้ว รอจนคุณย่าหยานนั้นเหงื่อท่วมตัว เหงื่อท่วมตัวจนเปียกไปหมด เสียงในห้องนั้นจึงค่อยๆเบาลง คุณย่าหยานนั้นจึงได้ถอนหายใจยาวๆ รออีกสักแป๊บ ให้แน่ใจก่อนว่าไม่มีเสียงอะไรแล้ว ถึงค่อยๆลืมตาขึ้นมา ทันทีที่ได้ลืมตาขึ้นมานั้น ก็ได้สบตากับดวงตาอันชั่วร้ายนั้น เขาได้ยืนอยู่ตรงหัวเตียงของคุณย่าหยาน ไม่พูดไม่จา และยังจ้องมองมาที่คุณย่าหยาน ในใจของคุณย่าหยานนั้นเหมือนกับว่าถูกจับอยู่ ตกใจจนลืมหายใจไปแล้ว คนแก่นี่แกล้งนอนเสมือนจริงเลยนะ ฉันจะให้เธอแกล้งต่อไป คุณย่าหยานนั้นได้ขัดขืน ใช้เสียงทั้งหมดที่เธอมี แต่ว่าเสียงของคนที่อายุจะ100 ปีแล้วนั้น จะเสียงดังได้แค่ไหนกัน แม้แต่ข้างบ้านนั้นก็อาจไม่ได้ยิน คุณย่าหยานนั้นไม่หยุดที่จะขัดขืน ถ้าหากเธอนั้นได้หยุดลง ตัวเธอเองนั้นก็อาจจะไม่มีความหวังที่จะรอด แล้วในตอนนี้ข้างนอกนั้นได้มีเสียงคนเดิน คุณย่าหยานนั้นจึงได้คิดว่าต้องใช้แรงทั้งหมดที่มีด่าทอออกมา แต่ไม่คิดว่าคนที่เดินเข้ามานั้นเข้ามาถึงในบ้านแล้วพูดว่า เสียงเบาๆหน่อย แค่คนแก่คนเดียวแกยังทำอะไรไม่ได้ ฟังจากเสียงแล้วน่าจะเป็นเสียงวัยรุ่นผู้หญิง ขโมยผู้นี้ได้ส่งเสียงดังแล้วพูดว่า รู้แล้วรู้แล้ว เธอไปเฝ้าหน้าประตูไป คุณย่าหยานนั้นยกมือไหว้ขอชีวิต และได้พูดออกมา 2-3 คำว่า ไม่มีเงินสดจริงๆ ไม่มีเงินสดจริงๆ ฉันอายุจะ100 ปีแล้ว จะเอาเงินมากมายนั้นทำไม ไม่นึกคิดว่าประโยคนี้จะทำให้หัวขโมยนั้นยิ่งโมโหมากขึ้น แล้วเขาก็ยิ้มและบอกว่าถอดกางเกงออกซะ 100 ปีแล้วหรอ นี่น่าจะเป็นสถิติใหม่ของฉันเลย หลังจากที่เขานั้นได้ระบายความใคร่และได้คลำไปทั่วในตัวของคุณย่าหยานนั้น ในชุดชั้นในของเธอ ในที่สุด7หยวนสุดท้ายก็ได้ถูกล้วงออกมา เขาได้เรียกคนเฝ้าประตูและได้เดินจากไป คุณย่าหยานนั้นละอายใจและโกรธเป็นอย่างมาก เธออดทนต่อความเจ็บปวดของร่างกาย ด่าไปด้วยร้องไห้ไปด้วย ร้องไห้จนเหนื่อยแล้ว ก็ยังได้กลิ่นเหม็นมาจากตัวของเธอ เธอได้พาร่างของเธอนั้นลุกขึ้น ไปล้างตัวทำความสะอาดหลายรอบ หลังจากนั้นฟ้ากำลังจะสว่างแล้ว เธอได้นอนพักตรงปลายเตียง ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตต่อดี แม้จะบอกกับคนที่บ้านก็ไม่ได้ ถ้าหากลูกหลานรู้เรื่องนี้แล้วล่ะก็ ทางบ้านอาจจะอับอายจนมองหน้าใครไม่ติด ถ้าหากแจ้งให้หัวหน้าหมู่บ้านไปแจ้งความ แล้วไม่มีใครเชื่อเรื่องที่เกิดขึ้นนี้จะทำอย่างไร ถึงเวลาคนทั้งหมู่บ้านก็จะรู้เรื่องนี้ ยิ่งน่าอับอายไปกันใหญ่ ตัวเธอเองจะกลายเป็นตัวตลกของหมู่บ้านซะเอง ลังเลมาหลายครั้ง คุณย่าหยานตัดสินใจแล้วว่าจะเก็บเรื่องนี้ แต่ว่าไม่นานนัก ตำรวจก็ได้มาถึงบ้านของเธอ คุณย่าหยานนั้นไม่อยากเก็บความลับนี้อีกต่อไป และแล้วก็ได้เล่าเรื่องน่าอับอายนี้ออกมา แล้วเธอก็ได้ทราบเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่อง ในค่ำคืนนั้นไม่ใช่แค่เธอแค่คนเดียวที่โดนกระทำ ในคืนนั้นในหมู่บ้านเสียจายังมีคนแก่อีก2คนที่โดนทำร้ายเช่นกัน คนหนึ่งคือผู้เฒ่าฉุยอายุ 90 กว่าปี เขาคือคนแรกที่หัวขโมยนั้นได้เข้าหา บ้านของผู้เฒ่าฉุยนั้น เพราะกำแพงที่บ้านนั้นได้พังลงมา ประตูจึงไม่มีการปิดอย่างดี ขโมยนั้นเข้านอกออกในอย่างกับบ้านตัวเอง อยู่ต่อหน้าผู้เฒ่าฉุยนั้น ถือไฟฉายแล้วค้นหาของมีค่าในตู้และลิ้นชักไปทั่ว ในที่สุดค้นหาตรงใต้เตียงในห่อพลาสติก เจอเงินสด 400 หยวน เงิน 400 หยวนนั้นเป็นเงินก้อนสุดท้ายของคนแก่ผู้นี้แล้ว อยากเก็บไว้เผื่อวันไหนจำเป็นต้องใช้ หรือเข้าโรงพยาบาลจะได้เอาออกมาใช้ได้ เงินที่ได้มา 400 หยวนนั้น หัวขโมยยังไม่พอใจ อายุ 99 ปีอย่างคุณย่าหยานนั้น คือเป้าหมายคนที่2ของเขา ในบ้านของคุณย่าหยานนั้น หาไม่เจอเงินมากเท่าไหร่ เขาก็เลยไปที่บ้านของคุณย่าเฮาอายุ 68 ปี ที่อาศัยอยู่คนเดียว คืนวันนั้นบ้านของคุณย่าเฮานั้นประตูถูกปิดอย่างแน่นหนา ในยามเที่ยงคืนนั้นสะดุ้งตื่นเพราะเสียงประตู ตอนที่เธอได้เปิดไฟฉายนั้น สังเกตเห็นว่าประตูนั้นได้เปิดออกแล้ว มีคนแปลกหน้าหนึ่งคนในตานั้นเป็นสีแดง ได้ยืนอยู่ตรงข้างเตียงของเธอ คุณย่าเฮานั้นตกใจจนตัวสั่น แต่ชายผู้นั้นก็ได้ลงมือซ้ำแล้วซ้ำเล่า พร้อมได้พูดคำหยาบไปด้วย เห็นเพียงแค่ในตัวของคนแก่นั้นได้มัดพลาสติกไว้กับตัว ผู้ชายคนนั้นเห็นว่าเงินมีไม่น้อยเลย ได้เผยยิ้มออกมาในทันที นำเงินที่ได้มานั้นใส่ลงกระเป๋าแล้วจากไป เธอนั้นตกใจเป็นอย่างมาก และรู้สึกเศร้าใจที่สุด เพราะในถุงพลาสติกนั้นมีเงินสด 1,136.2 หยวน นี่เป็นเงินทั้งชีวิตของเธอ ฟ้าสว่างแล้ว คุณย่าเฮานั้นรีบวิ่งไปที่บ้านของหัวหน้าหมู่บ้านในทันที ใช้โทรศัพท์ของหมู่บ้านที่มีอยู่เครื่องเดียว โทรหาลูกชายที่อยู่ในตัวเมือง ตอนโทรไปนั้น ลูกชายคนเล็กได้ยินเสียงแม่ของตัวเองที่โดนทำร้าย แทบจะเป็นบ้าแล้ว หัวหน้าหมู่บ้านได้นั่งฟังแล้วก็โกรธมากจนกระโดดขึ้นมา ตัวเมืองนั้นไม่ได้ไกลจากหมู่บ้านเสียจาเท่าไหร่ ผ่านไปไม่นาน ลูกชายคนเล็กก็กลับมาถึงบ้าน อยู่ในความดูแลของเพื่อนบ้านแถวนั้น คุณย่าเฮาได้ไปแจ้งความในตัวเมืองจังหวัด ได้แจ้งความแล้วรู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตำรวจได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก จึงเร่งและเริ่มสืบสวน กรณีของเหยื่อในครั้งนี้เป็นผู้สูงอายุ และเป็นดังที่กล่าวไว้ว่า เมื่อได้เกิดขึ้นแล้วอาจไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียว ตำรวจได้สืบสวนในทันที หลังสืบสวนตำรวจตกตะลึงและได้พบว่า เป็นอย่างที่คาดไว้เมื่อ2 เดือนที่แล้วนั้น หมู่บ้านที่ใกล้เคียงหมู่บ้านเสียจา คือหมู่บ้านหลีจา คุณยายฐานนั้นอายุ 86 ปี ในคืนวันนั้นโดนทำร้ายร่างกาย คนแก่นั้นโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก แถมยังไม่ได้ไปแจ้งความ หนึ่งเลยก็คือกลัวขายหน้า สองก็คือกลัวว่าถ้าพูดออกไปแล้วจะไม่มีคนเชื่อ แต่แล้วยังไม่ทันรอ ผู้สูงอายุนั้นยังไม่ออกจากเรื่องราวอันโหดร้ายนี้ คนร้ายได้กลับมาอีกครั้ง เขาได้บุกเข้ามาในบ้านของคุณยายฐานอีกครั้ง แล้วครั้งนี้เขาก็ยังไม่พึงพอใจ ในรุ่งเช้าเขาก็ได้บุกมาอีกครั้ง ได้เข้าไปในบ้านของคุณยายเจียงที่อายุ 82 ปี ตามที่ผู้ถูกทำร้ายนั้นได้กล่าวไว้ และคดีนี้เกิดขึ้นหลาย ๆ ครั้ง นี่อาจเป็นแก๊งอาชญากร ทั้งหมดมี2คนในการก่อคดีในครั้งนี้ คนหนึ่งคือผู้ชายอายุราวๆ 50 ปี รูปร่างเตี้ย มีความแข็งแรงเป็นอย่างมาก ไม่ใช่คนในหมู่บ้านหรือคนในพื้นที่ ในตัวเขานั้นมีกลิ่นเหล้าอยู่ตลอดเวลา สวมใส่เสื้อผ้าเก่าๆ และอีกคนที่ได้ยินเสียงเหมือนเป็นเด็กวัยรุ่นผู้หญิง เพราะในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ผู้หญิงคนนั้นไม่ค่อยออกมาให้เห็นหน้า ผู้สูงอายุเหล่านี้ไม่เคยเห็นหน้าตาของผู้หญิงคนนั้น ดูจากรายละเอียดจากข้อมูลที่มีอยู่ ตำรวจโกรธเป็นอย่างมาก นี่คือคดีลูกโซ่แน่ๆ ได้จัดตั้งทีมสืบสวนในทันทีเพื่อตรวจสอบสาเหตุ ในเวลานั้นในหมู่บ้านที่ใกล้เคียงนั้นตกใจเป็นอย่างมาก ตำรวจได้ออกมาพูดว่า คดีนี้ไม่ใช่คดีที่ซับซ้อนอะไร ตราบใดที่คนร้ายนั้นได้ก่อเหตุทำร้ายคน ก็สามารถนำสิ่งที่ตกค้างนั้นไปตรวจ DNA ได้ และหาคนที่ทำตัวพิรุธนั้นมาทำการเปรียบเทียบแบบตัวต่อตัว แต่เกิดปัญหาทั้งสองทาง อันดับแรกก็คือ DNA ที่ได้มานั้น เหยื่อที่ถูกทำร้ายนั้นเป็นผู้สูงอายุผู้หญิงทั้งหมด ในหลักฐานที่พวกเธอมีอยู่นั้นมันน้อยมาก เมื่อโดนทำร้ายแล้ว อันดับแรกคือ พวกเธอได้ทำความสะอาดให้กับตัวเองแล้ว แล้วเก็บเป็นความลับ นี่ทำให้ตำรวจไม่สามารถหาหลักฐานที่มากพอ ตัวอย่าง DNA ที่ได้มานั้น ประการที่2คือไม่สามารถชี้ตัวคนร้ายได้ ปี 2010 ในชุมชนนั้นยังให้ความสำคัญ ทุกๆ หมู่บ้านนั้นคุยกันและยังได้ทำงานหนัก เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั้นเขามีถึงชุมชนต้องรออีก10 กว่าปี เครือข่ายอินเทอร์เน็ตก็ยังไม่มี ไม่ต้องพูดถึงกล้องวงจรปิดเลย คนร้ายได้ทำการลงมือยังไงก็เลือกเวลากลางคืน ถึงแม้ว่าจะมีพยาน พวกเขาเองก็ไม่รู้ว่าคนร้ายได้ทำร้ายคนแล้วนั้นจะหนีไปที่ใด ในสถานการณ์แบบนี้ แม้แต่ตำรวจจะรวบรวมหลักฐานได้แล้วนั้น ลายนิ้วมือรอยเท้าของคนร้ายก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว เพราะในช่วงนั้นการลงทะเบียนบัตรประจำตัวของประเทศจีนยังไม่รวมถึงการเก็บข้อมูลของลายนิ้วมือ การเก็บข้อมูลแบบนี้ต้องรออีก2 ปีข้างหน้าถึงจะมีการเก็บรวบรวม ในปี 2010 ทางตำรวจคิดว่าใช้แค่ลายนิ้วมือในการค้นหาคนร้ายนั้น อันดับแรกที่ต้องทำคือ จัดการจัดระเบียบชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงก่อน ทำการลงทะเบียนลายนิ้วมือ ถ้าหากเป็นเช่นนี้จำนวนคนนั้นตั้งหมื่นกว่าคน ตำรวจยังพูดอีกว่าหากเรื่องทำการสำเร็จแล้ว แม้แต่การดูแลของหมู่บ้านและชุมชน ถึงจะนั่งอยู่ข้างทางของถนน G233 ก็ไม่มีใครที่จะเข้ามาทำร้ายคนในชุมชนได้ ถึงแม้จะมาไกลแค่ไหน เพื่อกระทำการใดนั้น ก็ต้องผ่านการตรวจลายนิ้วมือก่อน อย่างน้อยก็ต้องเก็บรายละเอียดลายนิ้วมือของผู้คนนับล้านก่อน คดีนี้ถึงจะคลี่คลายได้ และถึงจะปิดคดีได้ และแล้วข่าวร้ายก็ได้ประกาศออกมาว่า ผู้เฒ่าฉุยที่อายุ 90 ปี เพราะความกลัวและเจ็บปวดมากเกินไป สุดท้ายได้เสียชีวิตลง ตำรวจนั้นได้กัดฟันสู้ ด้านหนึ่งคือทำการสืบสวน อีกด้านหนึ่งคือเสริมกำลังตรวจสอบประจำวัน แต่กำลังของตำรวจนั้นมีจำกัด มีคดีอีกมากมายนั้นที่ตำรวจต้องทำ จึงรอให้ตำรวจยี่สุยจัดการ ค่อยๆทำ กำลังตำรวจในพื้นที่ของชุมชนนั้นได้ถอนตัวออก ปีศาจร้ายกับผู้ช่วยของเขารู้สึกว่าสายลมนั้นได้พัดผ่านไปแล้ว และได้กางเล็บปีศาจอีกครั้ง ต้นเดือนพฤศจิกายน ปีศาจร้ายยามค่ำคืนได้เข้ามาที่หมู่บ้านกวน ในบ้านของผู้เฒ่าจางอายุ 82 ปี กลางเดือนพฤศจิกายน หมู่บ้านหว่าโถ ผู้เฒ่าเหลียวอายุ 86 ปี ได้ยินเสียงจนสะดุ้งตื่น ในชุดชั้นในของเขามีเงินซ่อนอยู่ 300 หยวน โดนขโมยไปแล้ว ขโมยนั้นจากไปอย่างรวดเร็ว รอจนเช้าวันรุ่งขึ้น ผู้เฒ่าเหลียวนั้นจึงได้รู้ว่า ตัวเขาเองนั้นมีเงินสดอยู่ในลิ้นชัก 1,600 หยวนได้หายไปแล้ว เมื่อคดีนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ตำรวจนั้นได้วางเครือข่าย ตำรวจนั้นสัญญาว่าจะทำคดีนี้จนกว่าคดีจะคลี่คลาย คนร้ายทั้งสองคนนี้เจ้าเล่ห์มากนัก วันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2011 สามีภรรยาคู่หนึ่งในหมู่บ้านไปโฉ หลังทานอาหารค่ำเรียบร้อยแล้วก็เข้านอนตั้งแต่หัวค่ำเลย ทั้งสองคนคิดว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันส่งท้ายปีเก่าแล้ว ตามธรรมเนียมแล้วนั้น ญาติทางบ้านจะเข้ามาฉลองปีใหม่ด้วยกัน ดังนั้นพรุ่งนี้อาจจะยุ่งมาก ดังนั้นพวกเขาจึงพักผ่อนแต่เช้าเพื่อเก็บแรงไว้พรุ่งนี้ เข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ ไม่นานมากนัก เวลาก็มาถึงเที่ยงคืน มาถึงวันส่งท้ายปีเก่า มีเสียงพึมพำจากสวนหน้าบ้าน และมีเสียงของหล่นลงมาทำให้คู่สามีภรรยานั้นตกใจจนตื่น ผู้เฒ่าผู้เฒ่า เธอได้ยินเสียงอะไรไหม อย่าส่งเสียง อย่าใช่สองคนนั้นเลย คนแก่ทั้งสองจึงเงียบลงในทันที คนแก่ทั้งสองคาดไว้ไม่มีผิด ประตูถูกงัดแล้ว มีผู้ชายคนหนึ่งถือไฟฉาย เปิดประตูแล้วเดินเข้ามา เห็นหน้าตกใจของคู่สามีภรรยานั้น ผู้ชายยิ้มออกมาทันที คู่สามีภรรยานั้นตกใจเป็นอย่างมาก แม้แต่หายใจยังไม่กล้า ผู้ชายได้มองไปที่คุณยายเหมียวหนึ่งที และมองไปที่ผู้เฒ่ากู้หนึ่งที ความคิดชั่วๆของเขาก็ปรากฏขึ้นมาอย่างช้าๆ ครั้งนี้เขาจะทำการที่แตกต่างจากครั้งอื่นๆ และแล้วความไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น ต่อหน้าต่อตาผู้เฒ่ากู้นั้น เขาได้มีความสัมพันธ์กับคุณยายเหมียว คนแก่ทั้งสองนั้นหดหู่ใจเป็นอย่างมาก แต่พวกเขานั้นก็ไม่มีแรงที่จะขัดขืน เลยให้ฟ้าลิขิตชะตาชีวิต เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว ชายผู้นั้นก็ได้ทำการค้นเงินและของมีค่า ในตัวของคนแก่สองคนนี้นั้น เจอเงินสด 898 หยวน เขาจึงหยุดลง ก่อนที่เขาจะจากไปนั้นรู้สึกคอแห้งเล็กน้อย ทำเหมือนกับว่าอยู่บ้านของตัวเอง รินน้ำให้ตัวเองดื่ม ดื่มอย่างช้าๆ ดื่มหมดแล้วก็ยังต่ออีกหนึ่งแก้ว แล้วถือแก้วจากไปจากบ้านของคนแก่สองคนนั้น ก่อนออกไป หัวขโมยยังไม่ลืมหันกลับมามองคุณยายเหมียว แสดงรอยยิ้มอันพึงพอใจภายใต้ฟันสีเหลืองนั้น พอถึงเวลาตรุษจีน หนุ่มสาวที่ได้ออกไปทำงานในเมืองนั้น ก็ได้กลับมาบ้านไม่น้อย มีคนส่วนหนึ่งใช้โอกาสนี้เล่นการพนันจนถึงรุ่งเช้า ปีศาจร้ายนั้นได้ออกก่อคดีในเวลานี้ จึงมีคนเห็นไม่น้อย ในความร่วมมือของคนในชุมชนนั้น วันที่ 15 มีนาคมปี 2011 ปีศาจร้ายนั้นโดนตำรวจจับจ้อง และถูกจับกุมในที่สุด เมื่อเทียบกับ DNA แล้วนั้น ยืนยันว่าถังหวูเฉียงอายุ 53 ปี คือคนที่ได้ก่อคดีกับผู้สูงอายุเหล่านี้ ปีศาจยามค่ำคืน หลังจากสอบปากคำ ตำรวจต้องตกใจเมื่อค้นพบว่า ผู้ที่ช่วยถังหวูเฉียงก่อคดีเลวร้ายพวกนี้คือ ลูกสาวของเขาถังเยี่ยนลี่ ทั้งสองคนคือสายเลือดเดียวกัน สองพ่อลูกนี้ การที่ถังหวูเฉียงรู้ว่าควรก่อคดีกี่โมงนั้น มอบหมายให้ถังเยี่ยนลี่นี่เอง ตอนที่ถังหวูเฉียงก่อคดี ถังเยี่ยนลี่นั้นจะเป็นคนส่งสารให้เขา บางครั้งที่ไม่สมดังหวัง ถังเยี่ยนลี่ก็จะเป็นผู้ช่วยเหลือเขา สองพ่อลูกนี้ก่อคดีมาแล้วนับไม่ถ้วน ลูกสาวถังเยี่ยนลี่กลายมาเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดได้อย่างไร ความจริงของคดีนั้นถูกเปิดเผยทีละเรื่อง ถังหวูเฉียงเป็นคนอี้หนานมณฑลซานตง ในช่วงอายุ 30 ปีนั้น ทางบ้านได้ทำการจัดการขอลูกสะใภ้ให้กับเขา แต่แล้วถังหวูเฉียงก็ยังไม่ทำการทำงาน ภรรยาของเขานั้นทนไม่ได้ ช่วงถังเยี่ยนลี่อายุได้ 3 ขวบนั้นก็ได้หนีออกจากบ้าน ตั้งแต่นั้นมาถังหวูเฉียงก็กลายเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว ใช้ชีวิตเร่ร่อน ขโมยของเพื่อดำรงชีวิต ใช้ชีวิตแบบนี้จนกระทั่งผ่านไปแล้ว10 กว่าปี จนถังหวูเฉียงนั้นอายุ 50 ปี ในปีนั้นถังหวูเฉียงได้ทำการขโมยอยู่นั้น โดนผู้คนเห็นเข้า เพราะรูปร่างของเขานั้นเตี้ย ตอนที่ผู้คนได้เห็นเขานั้นจึงโดนทุบตี และนี่ทำให้เขารู้สึกว่าถ้าจะทำการชั่วร้ายก็ต้องใช้สมองด้วย เขาจ้องมองไปยังผู้สูงอายุที่อยู่บ้านเพียงลำพัง และถูกถังหวูเฉียงและถังเยี่ยนลี่เลยได้รับการเลี้ยงดูจากการขโมยและการปล้น ได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อของเขาตั้งแต่เด็ก เขานั้นอาจไม่ใช่คนดีอะไร แต่ต่อหน้าพ่อของตัวเองแล้วนั้น การที่ต้องลงมือกับผู้สูงอายุ เธอไม่แม้แต่จะห้ามปราม และยังเห็นด้วยกับข้อเสนอนี้ ยังยินยอมเป็นผู้ช่วยในการก่อการร้าย ตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2010 จนถึงเดือนมีนาคมปี 2011 9 เดือนในช่วงเวลาสั้นๆนั้น ปีศาจสองพ่อลูกคู่นี้ได้ก่ออาชญากรรมแล้ว 33 คดี ในกลุ่มผู้สูงอายุนั้น แก่สุดอายุ 99 ปี อ่อนสุดอายุ 76 ปี สองพ่อลูกแซ่ถังได้ก่อคดีนั้นมีความโหดเหี้ยมมาก เมื่อทุกคนคิดว่าเรื่องราวได้เงียบลงแล้วนั้น มีปีศาจอีกตัวหนึ่งก็ได้ปรากฏขึ้น ปีศาจตัวที่สองนี้ร้ายกว่าถังหวูเฉียงอีก มีเป้าหมายแน่วแน่ การลงมือยังละเอียดกว่า ถังหวูเฉียงนั้นมีเป้าหมายที่จะชิงทรัพย์ แต่ปีศาจตัวนี้นั้นมีเป้าหมายที่แน่วแน่มาก ก็คือระบายความใคร่ของตัวเอง บ้านอยู่มณฑลอี้หนาน เทียนฟู่เหลียงอายุ 53 ปี เป็นคนขี้เกียจ ใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่ทำการทำงาน เมื่อถึงเวลาช่วงบ่าย 3 บ่าย 4 โมง เขาก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ของเขาวนเปลี่ยนไปมาแถวบ้าน เมื่อเขาสังเกตเห็นว่ามีผู้สูงอายุที่เป็นผู้หญิงอายุ 60 กว่าปี ตัวคนเดียวนั้น เขาก็จะค่อยๆแอบเข้าไป รอจนแน่ใจว่าในบ้านนั้นมีแค่ผู้สูงอายุอยู่คนเดียว เขาก็จะแอบเข้าไปในบ้าน ใช้วิธีการต่างๆ หลอกให้ผู้สูงอายุนั้นกลัวจนตกใจ ตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2010 เป็นครั้งแรกที่เขาได้ลงมือ จนถึงเดือนมิถุนายนปี 2014 ถึงจะถูกจับ 4 ปี 2 เดือนในเวลานั้น เทียนฟู่เหลียงก่ออาชญากรรมทั้งหมด 19 คดี ในกลุ่มที่ถูกทำร้ายนั้น อ่อนสุดอายุ 68 ปี แก่สุดอายุ 86 ปี หลังเทียนฟู่เหลียงโดนจับนั้น เผชิญหน้ากับการสอบสวน เขาได้ให้คำตอบมาแบบนี้ ผู้สูงอายุพวกนี้ร่างกายอ่อนแอไม่ค่อยมีแรง ไม่มีแรงขัดขืน พวกเธออายุปูนนี้แล้ว มีลูกเต้ากันแล้ว พวกเธอไม่คิดจะบอกต่อหรอก เพราะเรื่องแบบนี้มันน่าอาย และเรื่องจริงก็เป็นเช่นนี้จริงๆ ถังหวูเฉียงก่อนและหลังได้ก่อคดีรวม 33 คดี คนแรกที่เลือกจะแจ้งความนั้นคือ คนที่ถูกทำร้ายคนที่ 13 คุณยายเฮา และเทียนฟู่เหลียงใน 4 ปีนี้ได้ก่ออาชญากรรม 19 ครั้ง แต่พวกเธอทั้งหมดนั้นเลือกที่จะเงียบและเก็บเป็นความลับ จนถึงปี 2014 มีเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่รวบรวมความกล้าแล้วไปแจ้งความ เพราะความเงียบของผู้สูงอายุนั้น เลยทำให้พวกเขานั้นกล้าที่จะก่ออาชญากรรม ความคิดอันชั่วร้ายนี้มันอาจจะเกิดจากที่ผู้สูงอายุนั้นสามารถควบคุมได้มากกว่า สนองความใคร่ได้ชั่วคราว คำตัดสินหมายเลขหนึ่งของสองพ่อลูกแซ่ถัง เพราะไม่เหมาะกับการเผยแพร่ในโลกออนไลน์ จึงไม่มีการเผยแพร่ออกไป เทียนฟู่เหลียงปีศาจหมายเลข2ตัดสินโดยศาลโดนจำคุก 12 ปี 6 เดือน สำหรับปีศาจร้ายนั้นถือว่าดีมากแล้ว แต่ในขณะที่เรามีความสุขนั้น เราควรคิดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น กับความพัฒนาผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่คนเดียวในสังคมมีมากมาย ท่ามกลางผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นนั้น พวกเราควรทำอะไรบ้าง เพราะเรื่องผู้สูงอายุนั้นมีปัญหามากมาย การใช้ความรุนแรงเป็นเพียงหนึ่งในนั้น การเกิดอุบัติเหตุ เจ็บป่วยกระทันหัน และหลงลืม หลงทาง ถูกโกงเป็นต้น ไม่ว่าปัญหาอะไรนั้นจะทำให้ผู้สูงอายุตกลงไปในเหวได้ พวกเขาเป็นท้องฟ้าที่สดใสเพื่อเราได้ ตอนนี้พวกเขาแก่ชราแล้ว พวกเราควรทำอะไรตอบแทนบ้าง เอาล่ะครับ คลิปในสัปดาห์นี้ก็ขอแบ่งปันเพียงเท่านี้ ยินดีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ หากชอบรายการนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่สนับสนุนตลอดมา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า